สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านทำผมนะคะ วันนี้เราจะพามาทำ Brazilian เคราตินนะคะ ก็คือการเติมโปรตีนให้กับผม เพื่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูผม สั้นๆก็คือทำให้ผมเสียกลับมาเงางามนะคะ และนอกจากการทำเคราตินนะคะ เราก็ยัง เสริมการเชื่อมแกนผมนะคะ การเชื่อมแกนผมก็คือการเติมความแข็งแรงให้กับเส้นผมอีกทีหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผ่านการทำเคมีมาอย่างรุนแรงเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เลือกนะคะก็จะเป็น K20 นะคะ เราก็จะปล่อยให้พี่ๆนะคะ ให้เขาดูแลเส้นผมของเราไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆที่เรา เก็บภาพมาได้นะคะ มันก็จะมีนิดหน่อยเองนะคะ เราอยากจะบอกว่าการทำผมในครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับเรานะคะรู้สึกประทับใจมากเลย ผมเรานะคะ มีสุขภาพที่ดีและมีน้ำหนักมากกว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้เลยนะคะ